คดีแตงโมนะครับ เมื่อวานนี้ดูข่าวดู คนก็ยังสนใจคดีแตงโมอยู่นั่นแหละ เนื่องจากมันเป็นข่าวที่เป็นละครทำเป็นตอนๆเมื่อวานนี้มีคุณเบิร์ดเทคนิค นะครับ แฟนคุณแตงโมออกมาให้สัมภาษณ์ นะครับออกอาการปี๊ดแตก ไม่พอใจเกี่ยวกับเรื่องการ ที่มีคนไปวิพากษ์วิจารณ์เขา นะทำให้ทัวร์ไปลงเขาบ้างอะไรต่างๆเขาก็ไม่อยากจะพูด ก็เลยแบบอึดอัด นะครับปี๊ดแตกต่อหน้านักข่าว นะครับนะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเรื่องส่วนตัวแตงโมเสียชีวิตไปนานแล้ว3 ปีเขาก็ไม่อยากให้สัมภาษณ์ ผมเคยเจอคุณเบิร์ดเทคนิคนะแกก็เป็นคนที่ค่อนข้างเก็บตัวไม่ชอบเป็นข่าว นะครับเพราะฉะนั้นแกโดนอัจฉริยะ กดดันให้ออกมาแสดงความรับผิดชอบมาเป็นพยานอะไรต่างๆเนี่ย แกก็แล้วก็มีทัวร์ลงมีอะไรต่างๆแกก็เกิดความเครียด นะครับเมื่อวานนี้ก็เห็นดูข่าวไปให้การที่ DSI อะไรต่างๆความจริงคุณเบิร์ตเนี่ย ไม่ได้เป็นพยานสำคัญอะไรเลยนะครับเท่าที่ผมถามตำรวจมาสมัยที่ทำคดีแตงโมเขาก็เป็นแฟนของ แตงโมผู้ตายผู้เสียชีวิต เขาไม่ได้รู้เห็นอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้เป็นพยานที่เป็นประโยชน์ในคดีที่ว่าปลอมเอกสารทำพยานหลักฐานเท็จอะไรต่างๆไม่เกี่ยวข้อง อย่างนั้นเนี่ยก็อยากให้สังคมให้ความเป็นธรรมและก็โซเชียลไทยเนี่ยเคารพสิทธิส่วนบุคคลบ้าง นะครับดูโซเชียลไทยเนี่ยไม่เคารพสิทธิส่วนบุคคลเลยล่วงล้ำสิทธิส่วนบุคคลอันนี้ผมไม่เห็นด้วยนะ การนำข้อมูลโทรศัพท์ข้อมูลส่วนบุคคลข้อมูลการใช้โทรศัพท์ของแตงโมมาเปิดเผยเนี่ยเป็นการกระทำที่ไม่เคารพสิทธิส่วนบุคคล นะครับผมถือว่าประเทศเราเนี่ยแย่ นะครับที่มีคนบางคนเนี่ยนะเห็นแก่ อะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็เอาข้อมูลส่วนบุคคลมาเปิดเผยเป็นเรื่องที่ไม่ควรครับข้อมูลในโทรศัพท์มือถือข้อมูลคนตายแตงโมข้อมูลการโทรเข้าโทรออกเนี่ยมันเป็นความลับและเป็นการละเมิดกฎหมายละเมิดศีลธรรม นะครับแต่หลายๆคนก็ทำเพื่อยอดวิวยอดไลค์ของตัวเองอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง จริงไหมครับพี่น้องครับถ้าเกิดท่านตายไปแล้วเนี่ยมีคนเอาข้อมูลการใช้โทรศัพท์ของท่านมาเปิดเผยมาจัดรายการเป็นตอนๆท่านจะรู้สึกยังไง นะเอาข้อมูลเอาภาพเก่าๆของผู้ตายญาติท่านมาเปิดเผยเนี่ย มันเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมแต่ว่าคนในโซเชียลเราเนี่ยกลับไม่ได้เห็น นะ คุณค่าของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ตายไปแล้วก็ยังเอาเรื่องเขามานั่งพูดมา บาง คน ก็บอกว่าแตงโมเนี่ย นะมีคนจะจ่ายให้ 300,000 400,000 เพื่อที่จะไปพบผู้ชายอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นการหมิ่นประมาทผู้ตายเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ควรที่จะพูดควรจะหยุดได้แล้วครับท่านอยากจะสืบสวนสอบสวนจับกุมตำรวจ นะใครทำเอกสารปลอมช่วยคนบนเรือเนี่ยท่านก็ทำไปแต่การนำข้อมูลส่วนบุคคลมาเปิดเผยเนี่ยเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายผิดศีลธรรมแต่ก็ยังมีคนที่สนับสนุนชอบเรื่องแบบนี้อยู่นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจว่าไม่เคารพสิทธิส่วนบุคคลนะครับนะอย่างกรณีคุณเบิร์ตเนี่ยไม่ได้เป็นพยานสำคัญอะไรเลยไม่ได้เป็นตัวละครอะไรหลักเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรนะตั้งแต่คดีเดิมแล้วตำรวจก็เลยเรียกมาคุยแล้วไม่มีอะไรนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าไปล่วงล้ำสิทธิส่วนบุคคล เหมือนกับคดีน้องใบเตยเนี่ยครับนะครับชื่ออะไรใบเตยหรืออะไรเนี่ยนะครับเขาเรียกไม่ใช่ใบเตยเขาชื่ออะไรอ่ะ นะ ดาราที่กำลังเลิกกับแฟนชื่ออะไรครับนะพี่เดก็ไม่ใช่วงการนักร้องอ่ะ นะครับเนี่ยน้องเขาเลิกกับแฟนเนี่ยก็อย่าไปวิพากษ์วิจารณ์เขามือที่สามมือที่สี่อะไรเนี่ย ไม่ว่าจะมีหรือไม่มีไม่ควรนะครับควรจะมีมารยาท นะครับมีมารยาทแล้วเคารพสิทธิส่วนบุคคลบ้างน้องลำไยอ๋อ นะควรจะมีมารยาท เราไม่ควรวิพากษ์วิจารณ์ชีวิตคนโดยเฉพาะชีวิตส่วนตัวเรื่องผัวเรื่องเมียเรื่องแฟนเนี่ยนะต้องรักษามารยาทเขาจะเลิกกันจะอยู่กันมันก็เรื่องของเขา นะครับประเทศเราเนี่ยไม่เคารพสิทธิส่วนบุคคลนะครับเป็นมีบางคนแย่ถ้าเป็นญี่ปุ่นก็ถือเป็นเรื่องใหญ่เข้ามากดไลค์กดแชร์ครับนะครับเพราะนั้น นะครับอย่าลืมนะครับเคารพสิทธิส่วนบุคคล ดารานักร้องเขาจะเลิกกับแฟนจะเลิกกับผัว อะไรต่างๆนะครับอย่าไปวิจารณ์เพราะมีมือที่สามที่สี่อะไรเงี้ย เป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเดี๋ยวก็จะมีการฟ้องร้องกันขึ้นมา จะไปหาว่าเขามีโลกสองใบสามใบก็ไม่ได้มันหมายความว่าอย่างนั้นอย่างนี้มีชู้นอกใจคือเป็นการแสดงความคิดเห็นที่ไม่เหมาะสม นะครับใครเห็นด้วยกับผมครับไม่ควรครับ นะครับนะอันนี้ก็ฝากไว้นะครับ นะฮะ เข้าใจนะครับ รักแท้แพ้แดนเซอร์ก็ไม่รู้ใครนะ เผยเหตุปมลำไยไหทองคำบอสแดนเซอร์ชายสุดท้ายต้องจ่าย2 ล้านให้แฟนสาว แดนเซอร์ชายหลังเรียก10 ล้านจบปัญหาทางค่ายมองว่าเยอะไปเรื่องอะไรก็ไม่รู้ นะครับนี่ข่าวสดเขานำเสนอข่าวผมไม่รู้เรื่องอะไรนะ นะครับเราก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์กันระมัดระวังนะถ้าไปพูดเรื่องอะไรต่างๆที่เป็นเรื่องส่วนตัวเดี๋ยวเขาฟ้องร้องเราได้นะครับต้องระวังนะครับอย่าไปพูดเรื่องส่วนตัวนะเตือนแล้วก่อนนะ เดี๋ยวคดีความก็ตามมานะดูคดี อินฟลูเอนเซอร์เกาหลีฟ้องร้องเต็มไปหมดทั้งสำนักข่าวทั้งคนดังชื่ออะไรอ่ะ เอาเกาหลีชื่ออะไรอ่ะน้องอะไรอ่ะฮะ แน็กชาลีกับอะไรไอ้นะก็ฟ้องร้องบานเรียกค่าเสียหายกันนะ บอสเบิร์ดอะไรก็โดนกันทั่วหน้าเพราะนั้นวิจารณ์คดีลำไยไหทองคำ นะครับระวังนะ ครับระวังนะครับไปพูดจาอะไรเขาเดี๋ยวระวังคดีความจะมานะครับ อะไรแต่อะไรระวังนะครับเรื่องส่วนตัวมือที่สาม ตีนที่สี่อะไรต่างๆระวังนะโดนฟ้องนะครับเตือนก่อนนะเราอย่าไปวิพากษ์วิจารณ์นะดูเงียบๆไว้